ไปต่อกันที่ทางตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันนะครับได้เข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวเยอรมนี ห้า คนที่หลงป่าอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงันปลอดภัยทุกคนไปติดตามครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายตรวจ ที พี บี ที่เกาะพะงันนะครับก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงันประสานงานมายังเจ้าหน้าที่สายตรวจตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมนีจำนวน ห้า คนหลงป่าครับทราบชื่อก็คือมิสเตอร์ไมฮาร์ททอมยานิกอายุ ยี่สิบหก ปี คนที่สองครับคือมิสซิสคอนิกลอร่าหลุย อายุ ยี่สิบสาม ปี สาม มิสซิสสปานีวิเวียนเดนิสอายุ ยี่สิบห้า ปี สี่ ครับมิสซิสซาซูปลีนาและมิสซิสฟุสธานีกาทารินะนะครับทั้งหมดสัญชาติเยอรมนีครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งหมด ห้า คนเดินหลงป่าอยู่บนเขาหลา หลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่สายตรวจตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบโดยมีพลตำรวจตรีกฤษวาริศผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสาม พันตำรวจเอกธนกิจวิริยภาพรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสามจากนั้นผู้บังคับบัญชาก็ได้มอบหมายสั่งการครับ ให้ดาบตำรวจสายันสุทธิมาศซึ่งเป็นหัวหน้าชุดตำรวจท่องเที่ยวประจำเกาะพะงันเพื่อจัดชุดเคลื่อนที่เร็วและเตรียมอุปกรณ์ทำการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเกาะพะงันได้ร่วมกันบูรณาการทำงานร่วมกันวางแผนการเดินทางขึ้นไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครับ จากนั้นก็ได้เดินทางไปยังทางขึ้นจุดชมวิวเขาหราบ้านมะเดื่อหวานหมู่ที่สามตำบลเกาะพะงันและเริ่มต้นนะครับเดินทางขึ้นเขาหราไปค้นหานักท่องเที่ยวตาม location นะครับที่นักท่องเที่ยวส่งมา ในขณะเดินค้นหา นะครับอยู่ในป่าเจ้าหน้าที่ก็ได้ร้องตะโกนเรียกนักท่องเที่ยวทั้งห้าคนในป่าจนได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวทั้งห้าคนตะโกนกลับมาและเดินทางไปตามเสียงของนักท่องเที่ยวซึ่งเวลาตรงนี้ครับใช้เวลาค้นหาอยู่นานประมาณหนึ่งชั่วโมงจนพบตัวนักท่องเที่ยวทั้งห้าคน ติดอยู่ตรงทางใกล้ธารน้ำตกซึ่งทั้งห้าคนต้องบอกครับว่าปลอดภัยทุกคนครับ
ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะที่สายตรวจนะคะตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันก็ได้มีการพูดคุยกับหนึ่งในนักท่องเที่ยวห้าคนนะคะก็ทราบว่าได้เดินทางขึ้นมาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาหราเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาแล้วก็เดินลงมาช่วงบ่ายโมงในระหว่างเดินทางกลับลงมานี่แหละค่ะเป็นเวลาที่ฝนตกหนักมากแล้วก็มีน้ำป่าไหลมาตามเส้นทางพอดีจึงทำให้มองเห็นเส้นทางไม่ชัดทำให้เดินผิดเส้นทางหลงติดอยู่ในป่าเขาหรานะคะซึ่ง ทั้งนี้ทางด้านนักท่องเที่ยวหนึ่งในห้านี้ก็ได้มีการโทรขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะคะธารเสด็จเกาะพะงันแล้วก็ได้ประสานมายังเจ้าหน้าที่สายตรวจตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเพื่อเข้าช่วยเหลือค่ะจากนั้นก็ได้นำตัวนักท่องเที่ยวห้าคนเดินทางกลับลงมาจากป่าเขาหรามาพักที่จุดพักนะคะทางขึ้นเขาหราแล้วก็นำส่งนักท่องเที่ยวทั้งห้าคนเดินทางกลับที่พักก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งห้าคนเป็นอย่างมากแล้วก็นักท่องเที่ยวห้าคนก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากค่ะ
อืม เราเคยได้ยินนะครับโศกนาฏกรรมในการหลงพลัดหลงป่าในพื้นที่หลายๆพื้นที่อย่างเช่นสงขลาเทือกเขาบรรทัดหรือว่าในแม้กระทั่งในพื้นที่ภาคอีสานเขาใหญ่โคราชเราก็เคยได้ยินมาแล้วนะครับทั้งคนไทยเองนักท่องเที่ยวอันนี้ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในการพลัดหลงป่าแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผนึกกำลังกันนะครับก็ต้องขอชื่นชมที่ทางเจ้าหน้าที่เกาะพะงันนะครับได้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
ทุกคนนะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาติชาวเยอรมนีก็ปลอดภัยทุกคนด้วยเช่นกันครับเข้าป่าเนี่ยนะครับก็ต้องดูแลอันไหนสถานที่ต่างๆที่เราไม่คุ้นชินเนี่ยครับก็พยายามที่จะเลี่ยงไปเส้นทางที่เขาอนุญาตให้ไปหรือว่าเขาสามารถสำรวจเส้นทางไว้แล้วอันนั้นคือเราไปได้นะครับอย่าไปลักษณะที่พยายามหาไปเรื่อยเดินไปเรื่อยนะครับอันนี้หลงป่าแน่นอนฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม